ไม่ไม่สูงค่ะพี่น้องเขาทั้งเสียงเนาะ อันเขามาติดตามในซองเขากันเนาะมี สองร้อยปลายนะคะเนาะมาแล้วก็เขาเริ่มฮิต คาตีมาเอา เมลงในออกในค่ะเนาะ ได้เตรียมสิบห้าวันแล้วค่ะ อ่า ชุดอันตั้งเนี่ย ได้ ได้ถ่ายคลิปมันไหนค่ะเนาะ ค่ะอันปองงงใหญ่ งงใหญ่งงปอดจะได้เป็นตัวปู้ค่ะเนาะ แล้วก็อัน งงตัวเมมัน ตัวปูนี่มันจะมีอันขนตั้งปลายมันเองค่ะ เนี่ยที่ไหนค่ะ ตัวเมเนี่ยมันมีค่ะตัวเมที่คงโลกงงมันเหลี่ยมๆไหมค่ะเนาะ มันได้ก็เต็มสิบห้าวันนะคะค่ะที่มาเอาเมนออกค่ะเนาะ แล้วก็อันส่วนผสมอันเด้งฉันก็มีทางพ่อก็ อันนี้ค่ะหมักเป้าค่ะอันนี้มือออกมาหมักเป้าเปื้อค่ะมัน แห้งไปเลยค่ะเจน้ำไว้นะคะเนาะ อันนั้นเป็นมันค่ะมันก็เจน้ำค่ะล้างยางออกค่ะอันนี้ก็เป็นห้ำมักไว้ค่ะ เจ้าจะมีอาหารใส่อาหารหมูนมของนะคะเนาะ อันไหนค่ะลูกมันค่ะ อ่าตึกตัวเล็กอยู่ค่ะเนาะ มัน มันตีใหญ่เนี่ยก็มีค่ะตัน ตันนิ้วจี้เขาก็มีอยู่ค่ะบางตัวมันใหญ่มันเกิดเหมือนกันนะคะเนาะ ใหญ่ก็เหมือนกันค่ะ ด้วยค่ะเขาได้ซอพวกนี้มีน้ำน้ำหูค่ะเนาะ แบบมันมีน้ำให้ค่ะพวกนี้ มันพวกนี้มันพวกเกิดน้ำอินไกเออพวกนี้เตะ อ๋ออันนี้ค่ะเนาะ เต มีหมักเป้า หมักเป้าแห้งอันเปิ้ลนะคะหมักเป้าอันดิบค่ะเนี่ยมันจะแห้งค่ะข้ามาไปถึงนี่มัน แห้งนะคะมาเอาเจนน้ำมาแค่ค่ะ เดี๋ยวก็อันนี้เดี๋ยวก็นี่ก็เป็นมันค่ะเนาะมันก็เจนน้ำไหมค่ะ พอผมเจนน้ำไหมมัน ตากแห้งแล้วมันเจนน้ำค่ะถ่ายปอนลงอันตั้งไว้ค่ะเนาะมันนะครับ เจนน้ำไว้สองวันสามสามวันก็ได้เลยค่ะ เจนน้ำไว้อันนี้ก็เป็นห้ำนะคะเนาะห้ำไม่หรอ ห้ำไม่หรอค่ะเจนน้ำเปล่าไว้ค่ะ เจมียาคาที่เอามา นวดนวดใส่กันให้มันเข้ากันนะคะเนาะ กับอันนี้ยังชอบสมัครเป้าเนี่ย หมักเป้าในเฮ็ดเหือนอาหารมัน อาหารมันแน่นนะคะเพราะตามหลักจึงใช้ที่นี่มันติแน่นนะคะเนาะ แล้วก็มีลูกมัน ลูกมันก็ติกินนี่ค่ะ ใส่สามเมลสี่เมลค่ะเนาะ อาหารหมูนมค่ะ ด้วยค่ะค่ะเฮ็ดใส่นี่ค่ะเนาะ แล้วก็มี แล้วก็มีหัวน้ำตาลอันนี้ค่ะ หนึ่ง หนึ่งอ่างในใส่หนึ่งพานะคะเนาะกำคันเฮ็ดนี่ค่ะ อืมจังไหนค่ะ เอามาสวมมากันจังไหนค่ะเนาะยาก็เอามาใส่เป็นอ่างเป็นอ่างไว้นะคะ หยาบค่ะง่ายๆค่ะ จังไหนค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ หมักเปล่าในมีมันเดี๋ยวมาอยู่ตรงในนะคะใส่จังไหนค่ะกล้วยสองหอยค่ะ ง่ายๆค่ะอืมหยาบค่ะ ยาวก็ติมา เอาเมมันปอเมมันใส่ขึ้นนะคะเนาะ นะคะ ตัวปูนะที่มี มีหนวดตั้งปลายมันค่ะเนาะตัวเมนี่งงมันติดแหลมๆไว้ค่ะ ยาวก็ ใส่หนึ่ง หนึ่งอ่างในห้ากูนะคะเนาะอย่างตัวปูห้าตัวเมห้านะคะ ใส่หกใส่เจ็ดได้ที่เขาใส่ค่ะเนาะ ค่ะอันนี้เรียบร้อยค่ะ ไปไต่ก็ดีใส่น้ำค่ะเนาะผมใส่น้ำหมดมันดีมากินได้ค่ะ ที่ไหนค่ะ